ค่ะมาต่อกันที่ธารน้ำใจที่หลั่งไหลช่วยหญิงวัย ห้าสิบเก้า ปีนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงอยู่ในเล้าไก่มานานกว่า สี่ ปีแล้วค่ะ ทางผู้ใจบุญนะคะได้มีการบริจาคเงินช่วยเหลือครึ่งวันเนี่ยเกือบ หนึ่ง ล้านบาทนำเงินไปสร้างบ้านใหม่ให้ค่ะ กรณีที่มีพลเมืองดีนะคะไปพบกับนางแสงทิพย์เพื่อนเกาะอายุ ห้าสิบเก้า ปี เป็นผู้ป่วยติดเตียงครอบครัวก็ยากจนนะคะ ต้องอาศัยอยู่กับสามีที่อายุ หกสิบสาม ปีในเล้าไก่นะคะของญาติเนี่ยมานานกว่า สี่ ปี ที่บ้านอ่างหินเหนือหมู่ที่ สี่ ตำบลธงชัยเหนือ อำเภอธงชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ล่าสุดค่ะทางด้านนักที่นางทางด้านนักนางณัฐินีพรจันทระโนไทยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาก็ได้นำคณะของกาชาดจังหวัดแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะคะอย่างเช่นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดปลัดอำเภอปักธงชัย คุณหมอจากโรงพยาบาลปักธงชัยไปเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวนางแสงทิพย์ค่ะพร้อมกับได้มอบเงินรถเข็นแล้วก็ถุงยางชีพให้ไว้เพื่อที่จะเยียวยาในเบื้องต้นก่อนค่ะ
ค่ะ โดยทางด้านนางณัฐินีพรนะคะ ทางนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาได้รับทราบค่ะว่ามีหญิงวัย ห้าสิบเก้า ปี ซึ่งประสบอุบัติเหตุนะคะ ถูกรถชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนต้องผ่าตัดสมองแล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงมาตั้งแต่นั้น นอนพักอาศัยอยู่กับสามีในเล้าไก่ค่ะ มานานกว่า สี่ ปี ก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ส่วนฐานะทางครอบครัวยากไร้ เพราะว่าสามีก็ใช้เงินรักษาภรรยาจนหมดค่ะต้องไปหารับจ้างทั่วไปเพื่อหาเงินมาซื้อหาอาหารประทังชีวิตกันไปวันๆ จึงได้ประสานหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยเหลือดูแลสภาพความเป็นอยู่ให้ ซึ่งก็มีการทำความสะอาดที่อยู่อาศัยให้สะอาดถูกสุขลักษณะนะคะ แล้วก็มีการมอบข้าวของเครื่องใช้ เครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือเยียวยากันในเบื้องต้นก่อน ขณะเดียวกันค่ะวันนี้นะคะ มีการประสานทางเจ้าหน้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลปักธงชัยมาช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพของนางแสงทิพย์ด้วยนะคะ โดยก็จะต้องมีการทำกายภาพบำบัดให้ เพื่อให้สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะคะ ให้อาการดีขึ้นนะคะ ซึ่งทางกาชาดจังหวัดนครราชสีมา ก็จะมีการจัดเจ้าหน้าที่ค่ะ มาติดตามนะคะ ดูแลความเป็นอยู่ให้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ต้องบอกว่าจากเคสวันนี้นะคะ คุณแสงทิพย์นะคะ อายุ ห้าสิบเก้า ปีนะคะ คือทางต้องบอกว่าทางเหล่ากาชาดเพิ่งทราบเรื่องเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะคะ ว่ามีผู้ที่ เอ่อ เจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ ตรงนี้อยู่ที่ ที่บ้านกับสามี ซึ่ง ซึ่งลูกก็ ก็ไม่มีนะคะ ต้องบอกว่าลูกเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็ยากลำบากนะคะ ทางเหล่ากาชาดก็ได้ประสานมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็เข้ามาเยี่ยมมาดูแลนะคะ หน่วยงานที่เราประสานไปก็มีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ แล้วก็ ทางอำเภอนะคะทางท้องถิ่นนะคะที่จะดูแลเคสนี้นะคะแล้วเราก็ได้จากผู้ที่มีที่ใจบุญนะคะต้องบอกว่าผู้ใจบุญที่เข้ามาดูแลนะคะมาช่วยในเรื่องต่างๆนะคะตรงนี้ก็ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใจบุญไว้ด้วยนะคะตรงนี้ถ้า ผู้ด้อยโอกาสลักษณะนี้นะคะทางเหล่ากาชาดเนี่ยนะคะเราอยากจะเข้าไปดูแลแต่จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ย เราไม่ทราบจริงๆนะคะว่ามีผู้ด้อยโอกาสอย่างนี้อยู่ในสังคมในหรืออยู่ในโคราชนะคะต้องบอกว่าถ้าท่านไหนทราบนะคะว่าผู้ด้อยโอกาสที่ยังขาดการดูแลที่ภาครัฐยังไม่ได้เข้าไปดูแลไม่ว่าจะเป็นกาชาดเป็นพมหรือหน่วยงานอื่นๆที่ยังไม่ได้ไปดูแลนะคะแจ้งมาที่เหล่ากาชาดหรือทางอำเภอแจ้งอำเภอหรือแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อประสานมาที่เหล่ากาชาดเรายินดีที่จะเข้าไปอยู่ไปดูแลไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่ที่ประสบปัญหาตรงนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะหลังจากที่เรื่องราวชีวิตของคุณป้าแสงทิพย์ถูกตีแผ่ผ่านสื่อต่างๆระยะเวลาเพียงครึ่งวันเท่านั้น ปรากฏว่า ซึ่งมีผู้ใจบุญค่ะก่อนหน้านี้ไปเปิดบัญชีธนาคารให้นะคะเพื่อรับเงินบริจาคช่วยเหลือจากผู้ใจบุญแล้วก็เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาเปิดได้เพียงครึ่งวันมาดูอีกครั้งในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็พบว่ามีผู้ใจบุญจากทั่วประเทศไทยโอนเงินเข้ามาช่วยเหลือคุณป้าแสงทิพย์เป็นจำนวนมากค่ะยอดเงินณวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมีถึง เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า บาทเจ็ดสิบ
อื
สตางค์แล้วค่ะ
ม ค่ะ